าภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดน่าน บ่ายวันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทาน 1,100 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดน่านเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จังหวัดน่านประสบเหตุอุทกภัยรุนแรงอันเนื่องมาจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนวิภาทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่น้ำป่าไหลหลากและดินสไลด์บ้านเรือนราษฎรพื้นที่การเกษตรและระบบสาธารณูปโภคเสียหายเป็นวงกว้างรวม 14 อำเภอ 48 ตำบล 695 หมู่บ้านราษฎรได้รับผลกระทบ 40,398 ครัวเรือน โอกาสนี้รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษได้เชิญพระกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวเพื่อสร้างขวัญกำลังใจยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระกรุณาธิคุณต่อประสบนิกรชาวจังหวัดน่านเป็นล้นพ้น มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบเงินและทุนการศึกษาแก่โรงเรียนและนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโครงการฟื้นฟูชุมชนบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้ยั่งยืน วันนี้ที่โรงเรียนเบญจมาราชูทิศอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชมีพิธีมอบเงินและทุนการศึกษาแก่โรงเรียนและนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคม 2567 ภายใต้โครงการฟื้นฟูชุมชนบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้ยั่งยืนโดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นการฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่ยึดตามพระนโยบายของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาองค์ประธานมูลนิธิ ในการบรรเทาทุกข์และร่วมฟื้นฟูชุมชนให้กลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเฉพาะผลกระทบที่เกิดขึ้นกับภาคการศึกษาซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศ ที่ผ่านมามูลนิธิได้มอบเงินสนับสนุนให้โรงเรียนได้รับผลกระทบโดยตรงไปแล้ว 12 แห่งและมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ครอบครัวเดือดร้อนจากอุทกภัยจำนวน 60 ทุนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 สิงหาคม 2568 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 สิงหาคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ